Happy birthday, Happy birthday to you.
ซื้อเหมือนที่ ได้มาถึงจอดมาถึงจอดเลย
แสดงว่ามันตัดทางไปเลย มันข้าม
ก็เรียนใครโทรเข้ามาหลังกินใคร
เนี่ยค่ะ
น้อย
ใช่ข้ามเขาเรียกว่าวัดมันไปถึงไอ้นี่มันสายวัดมา
แม่บางโทรมาหรือใครผมไม่คุย
ใช่มันก็จะตัดใส่มา
ใคร
เนี่ยกลัว
โอเค
ได้เราต้องไปเปลี่ยนใส่ปลั๊กไหมไป
โอเค โอเค
Happy birthday you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
ต้องปัดอย่างเงี้ยเดี๋ยว
เย้เปิดไฟเลยครับเปิดไฟเลยครับ
หอมหอมหน่อยหอมหน่อยเปิดไฟเปิดไฟหอมหน่อย
เอาเลยครับเอาเลยครับเอาหอมหอมทั้งแม่ทั้งลูกเลย
ถูกมาก
โอเคเอาพ่อแม่ยังอ่ะ
คุณแม่
โอเค เอาไปอ้อมแก้มแม่มังจอดไป ไอ้ขอพรแม่ขอพรแม่เดี๋ยวแป๊บเดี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 ยว
โอ้มาเซอร์ไพรส์เลย
ก็ให้น้องก็ทำงานมันคงไปเรื่อยๆ เกษียณไปทำเป็นเกษตรกรมันปี <laughs> เออ ไม่ลืมพ่อแม่โอเค เดี๋ยวป่าจอดป่าจอดครับ
พี่ชาย คุณย่าคุณแม่ให้พรเมื่อกี้ก็เขาก็ ทำเซอร์ไพรส์ป๋าจอร์จอินดี้เนาะวันนี้ก็ขอบคุณคุณภรรยานะครับ พี่สะใภ้นะครับหลานๆแล้วก็ นี่น้องสาวนะครับ น้องหนึ่งน้องหนึ่งโอเคนี่ เขาให้พรกันแล้วจริงๆแล้วก็พร
ยอมผมนี่
รักกันทุกวันรักกันทุกวัน รักกันทุกวันนะครับก็เรา โอเควันนี้ก็เป็นเรื่องของปัจจุบันเนาะก็
แม่พูดลงไปมาเลย อย่าลงไปมา
โอเค เจอกันทุกวันเจอกันทุกวัน
แม่ไว้พรมากมาเลย
อ้าวภรรยา ก็ นี่ แล้วพ่อให้พรด้วยคุณแม่ อยู่กัน ไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะครับครอบครัวป๋าจอร์จอินดี้ครับวันนี้
แต่เป็ดนั้นพี่ขอได้ไหม
ครอบครัวป๋าจอร์จ ถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วก็พาคุณย่า ถูกรางวัลที่หนึ่งพาคุณย่าบินไปหาน้องบิน โอเค
ไม่ต้องถูกรางวัลที่หนึ่งได้มีเวลาว่างไหมเราไปอยู่แล้ว
ครับ story ใช้ บรรยายภาพนะครับแบบครอบครัวนะครับ
ยางบ้านไปนี่ตอนนี้ยางบ้านไป
ก็ยังมี story ต่อไปให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับนี่ก็บ้านป๋าจอร์จอินดี้วันนี้ก็ แบบครอบครัว วันนี้ ภรรยาก็ซื้อเค้กมาเซอร์ไพรส์ให้คุณพ่อเป่าก็เรียบร้อยขอบคุณ ทุกท่านที่ติดตามชมและเป็นกำลังใจให้ป๋าจอร์จอินดี้วันนี้ขอบคุณครับ